แนะนำการเดินทางเส้นทางสนามบินสุวรรณภูมิไปพัทยาจอมเทียน ให้บริการโดยรถรุ่งเรืองโค้ชใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง ขาไปจากสนามบินสุวรรณภูมิไปพัทยาจอมเทียน ขึ้นรถที่อาคารผู้โดยสารชั้น หนึ่ง ประตูทางออก แปด รอบแรกเวลา เจ็ด นาฬิกา รอบ สอง เวลา แปด นาฬิกา รอบ สาม เวลา เก้า นาฬิกา รอบที่ สี่ เวลา สิบ นาฬิกา และรอบสุดท้ายเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากตารางที่แสดงอยู่บนหน้าจอ และต่อไปเป็นข้อมูลขากลับค่ะ ขากลับจากพัทยาจอมเทียน กลับสนามบินสุวรรณภูมิ ขึ้นรถที่สถานีขนส่งเทพประสิทธิ์ ให้บริการโดยบริษัทเดียวกัน รอบแรกเวลา เจ็ด นาฬิกา รอบ สอง เวลา แปด นาฬิกา รอบ สาม เวลา เก้า นาฬิกา รอบที่ สี่ เวลา สิบ นาฬิกา และรอบสุดท้ายเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากตารางที่แสดงอยู่บนหน้าจอ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ GoGo Town เว็บไซต์รวบรวมการเดินทางสำหรับคุณ